มาหลุดมาแล้วมารักมาหลุดครับ สวัสดีครับพบกับช่องมารัก
สวัสดีค่ะ มารุต
ครับผมวันนี้เฮากับสิภาพบุกหลังเวทีนะครับ ไปพอกับคนหนึ่งคน
คนหนึ่งคนที่มีแต่เสียงสอดแทรกขึ้นมาเวลาที่ สิทำการแสดงอะค่ะ มีเสียงผู้หนึ่งสอดแทรกแล้วเวลาล่ำกับเล่ากับบ่หลับบ่นอนพร้อมเราสิมักเบ้าสวนกลางเวทีตลอดเลยค่ะพี่น้อง
แต่เวลานอนแล้วก็นอนก่อนหมูคือกัน
นอนก่อนหมู่
นอกจากหน้าที่นอนก่อนหมูแล้ว <laughs> ก็ยังมีอีกหลายหลายหน้าที่ที่เขาอยากสินำเสนอให้พี่น้องในช่องมารักมาหลุดได้เบิ่งกัน
แต่คิดว่าต้องมีคนอยากรู้จักเราว่าเราเป็นไผแล้ว
แมน
และอยากรู้จักบุคคลนี้ที่สุด
ใช่
แน่ๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะไปสิพาไปมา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 
เสียงเพลงเสียงดนตรีช่องคอนเสิร์ตจบลงแล้วอีพ่ออีแม่ครับพี่น้องครับบัดนี้เสียงแค้นที่ดังต่อเด ขอเสนอพี่น้องแบบล่ำเรืองต่อก่อน เมื่อนี้ทีมงานลูกหลานประถมบันเทิงศิลป์กราบขอบพระคุณพี่น้องศรีสะเกษทุก
เลี้ยงเจ้าทีมเอาเสียกดำมัดนี่ก็ได้เพราะว่า
เอาฟอนอ้อมไหม
ถ้าจะมุกไปเบิ้งเขาจะเตะไป
อ้อมเจ้าของนี่แหละ
เอาสวัสดีพ่อเลยเนี่ยมาหอด
พ่อ
ไม่ว่าง
ขอว่าขั้นว่างพ่อว่าขั้นว่าง พ่อเช็คเศร้าอยู่
ว่าไงสวัสดีครับ
ทุจ้า
ทุจ้าไปใส่มามาหยัง วางไหน
มาหาพ่อนี่ล่ะ
ธุระ
โอ้ยคือเป็นตายากแท้พ่อ นาจะได้มาอยู่คือซุกต่ำไม่ไว้แท้พ่อ
ไม่ยาก อ่ะว่ามาสิถามหยังถามมา
วันนี้หนูขออนุญาตมาซ่อพ่อหูจักคำว่าสลอบ่พ่อมาสลออยากหูจักว่าพ่อขา
เป็น วางไหนถามมา
ขออนุญาตถามนะคะว่า พ่อเป็นโฆษกมาจากปีแล้ว
อยู่วงนี้ก็เริ่มปี39ก่อนหน้านี้ก็เริ่มมาแต่หลายวง
39 ป๊าด มาแต่หลายวง
นับไป
วงไหนเนี่ยพ่อชื่อได้บ่
จำบ่ได้จำบ่ได้จำบ่ได้
จำบ่ได้บ่เป็นหยัง
วงหน่อยวงใหญ่วงนำทั้งบ้านทั้งชัยภูมิ ครับทั้งเป็นหมอลำทั้งเป็นโฆษก
ทั้งเป็นหมอลำทั้งเป็นโฆษก
แม่นครับเฮ็ดสุแนว
เอาพ่อเคยเป็นหมอลำน้ำตี
อุ้ยเป็นหมอลำตัว
อยากเห็นพ่อเดาอยากเห็นพ่อเดาหาย
ข่อยแต่งตัวบ่งามซื่อๆแป้งบ่เข้าหน้าบ่ซั่นข่อยได้เป็นพระเอกแล้ว
อีหลี แม่นบ่ พ่อหูบ่ว่ามีแต่คนอยากรู้จักพ่อว่าพ่อใหญ่อันนี้มึงคือเว้ามวนแท้คือแบบว่าคืออยู่ยงคงกับพันเว้ามวนเว้าแบบว่า เว้าให้คนไห้ก็ได้เฮ็ดให้ลิงหลับลิงฮ้องไห้ก็ได้เด้พ่อ
โอ้ยเพิ่นว่าไปซื่อๆ
หูจักบ่ว่ามีคน เอาอีหลีเด้
บ่ขนาดนั้น
พ่อมีวิธีการเว้าบ่หรือว่าต้องเบิ่งสถานการณ์ต้องจังใดต้องเอาความรู้หม่องใดมาเว้าจังซี่ให้คนมักขนาด
ดูที่หน้างานแล้วก็สะสมความรู้ว่าเฮาสิเว้ากับคนจังใดเฮาสิเว้าคนฟังจังใดผู้ฟังเฮาฟังเฮาลักษณะใด
อ๋อ
ให้การเว้าเนี่ยบ่แม่นเว้าอย่างเดียวเด้ครับการเว้าคือต้องเว้าให้คนเสียดายอย่าให้เว้าให้คนรำคาญอย่าให้เว้าให้คนฟัง
นี่ก็คือความรู้อีกความรู้หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
เว้าจังไดก็ได้ที่ให้คนเสียดายอุ้ยคือเว้าน้อยแท้เพิ่นว่าจังซี่อย่าเว้าโอ้ยอย่าเว้าหลายๆคำนี้บ่เป็นตาฟังที่สุดคืออย่าเว้าหลายๆแม่นครับ
บ่อยคนคิดฮอด อย่าบ่อยคนรำคาญ
เฮ็ดหยังเฮ็ดพอเสียดายเพิ่นว่านะให้พอเสียดาย
นี่ล่ะค่ะนี่คือ
อย่าให้เพิ่นอิ่มอย่าให้เพิ่นเต็มอิ่มคันอิ่มหลายมันสิเหีย
เคล็ดลับหรือว่าการปรุงรสของการเว้าของพิธีกรที่พี่น้องอยากรู้จักว่าพ่อใหญ่นี่คือเว้าม่วนแท้พูดน้อยๆแต่ว่าขออนุญาตถามว่าพ่อเจ้าชู้อีหลีบ่
ไม่มีไม่มี
งี้
<laughs> น้องแต้วก็ถามตรงประเด็นไปป่ะ บ่มีนะครับ
อ๋อแม่นบ่เห็นเพิ่นเว้านะว่าพ่อใหญ่ดิดเจ้าชู้พ่อใหญ่ดิดเจ้าชู้
ไม่มีนะครับเป็นคำเว้ากันซื่อๆ เพิ่น มันเป็นการเว้าหน้าเวที
อ๋อนี่
นะครับ
คอนเทนต์ที่หยอกกันแม่นบ่เฮ็ดให้คนใส่ใจ
มันไม่มีความหน้าเวทีไม่มีความจริงนะครับคือเขาเรียนเรื่องล่ำล่ะหน้าเวทีไม่มีความจริง
โอเค
เอาจริงนะหน้าเวทีไม่มีความจริงเว้ากันไปซื่อ
<laughs> แล้วพอเป็นมาจากปีก่อฮื้อตั้งแต่ปีใดก่อ
ๆ เอาอยู่ปฐมเลยเนาะตั้งปี 39เลยครับจนฮอดเดี๋ยวนี้แหละก็ยังอยู่นะครับ
อยู่ประถมค่ะ อู้ 39 แต้วเกิดปี3
ก่อนหน้านี้ก็อยู่วงนั้นวงนี้เป็นหมอลำมาเนเข้ามาอยู่ปฐมกับหัวหน้าน้อยปลาหำหลานเล่นน้ำท่วมอยู่หน้าบ้าน
ตั้งแต่หัวหน้าน้อยอายุได้2 ปีแต้วเกิดได้4 ปี
<laughs> อนุบาล <laughs> หัวหน้านายอนุบาล
ป๊าด
ยังอยู่ครับยังสิอยู่กับพี่น้องบ่ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะ
บ่ไปไสดอกเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่นี่ล่ะ
พ่อคะ สมมุติมีงานปุ๊บจังสิมาถึงหลังเวทีแล้วพ่อทำอะไรก่อนนะพ่อ
พ่อสิเริ่มเข้าหลังเวทีอย่างสะอาดที่สุดคือ4 โมงแลงนะครับ
4 โมงแลงอ่ะ 16 นาฬิกา
มาแต่งหม่องอยู่ดูสถานการณ์เตรียมงานทั้งหมดนะครับดูสถานการณ์ดูแลงานทั้งหมดว่าเขาสิเตรียมกันยังไงมื้อนี้ก็ถ่าลูกนะครับถ่าพระเอกถ่านางเอกถ่าศิลปินบางทีหัวหน้าน้อยเขามาซาก็
ต้องเช็คน้ำมันบ่
รอเช็คงานกับหัวหน้าน้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับว่ามื้อนี้หน้างานเขาเสียจังใดบ่แม่นคือหน้างานทุกวันมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับยิ่งสถานการณ์โควิดจังซี่หน้างานทุกมื้อมันสิบ่คือกันนะครับมันบ่นิ่งคือจังช่วง 3-4 ปีขึ้นหลังที่เป็นงานปกติ
แมนค่ะแมน
นะครับ
สถานการณ์มันก็ค่อนแค้นอยู่แล้วพ่อบ่ได้เฮ็ดแต่โฆษกได้พ่อฮู้บ่
เขามา เฮ็ดหยังเนี่ย
พ่อไปปลุกนักแสดงพร้อม
ต้องดูแลนะครับ
นี่ แมนค่ะ
ก็คือต้องย่างอ้อมลูกต้องย่างอ้อมสมาชิกแต่ละฉากแต่ละเพลงแต่ละชุดการแสดงเขาต้องฮู้รับรู้ทั้งหมดเลยนะครับผู้อื่นบ่รู้สร้างแต่ว่าพ่อต้องรู้
นี่ แมนค่ะ
หนึ่งถึงจะฟัง การเล่นหน้าเวทีแต่ตาพ่อต้องอยู่หลังเวทีคือกันย่างเล่นอยู่หลังเวทีแต่หูพ่อฟังหน้าเวทีกันว่าพวกเจ้าเห็นฮอดไสแล้วผิดปั๊บพ่อจะรู้จากทันทีเลย
แมนค่ะ
ทุกคนผิดนี่ว่าพอดีบ่ฮู้นี่เป็นไปบ่ได้ถ้าผิดปั๊บพ่อสิฮู้ทันทีเพียงแต่ว่าพ่อสิบอกหรือบ่บอกแค่นั้นว่าเธอผิด
ได้ฮอดก่อนล่ำนักแสดงได้บ่พอแล้วเป็นผู้เขียน พ่อเก่งมาก
การที่จะเขียนก็ต้องจำให้ได้ก่อนนะครับ ให้จำไว้ว่าหมอลำถ้าอยากลำได้คือคุณต้องเขียนก่อนลำพ่ออย่ามาท่องซื่อๆมาเขียนเลยครับ
คัดลอก
เขียนแม่นครับลอกออกไปแล้วเธอสิฮู้จักเลยว่ามันเป็นจังซี่มันสิตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันสิลำง่ายกว่าท่องตามของพ่อ
อ๋อแม่นค่ะต้องคัดลอกก่อนเนาะเพราะเป็นตัวหนังสือของเจ้าของมันบ่ค่ะ
นะครับต้องเขียนเองแม่ครับ แม่นครับเขียนเองมันสิลำง่ายกว่าท่องของพ่อไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นพ่อวงอีกผู้หนึ่งที่นักแสดงนี่ต้องฟังเด้บ่ฟังบ่ได้ก็ซั่นมันสิลายไปทั่วค่ะเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตหนึ่งอ่ะเป็นปรมาครูเป็นอาจารย์คนก็ได้คือการพูดให้คนชอบการพูดให้คนรัก
นะครับ แม่นครับ
อันนี้มันเป็นคำง่าย ๆ แต่ทำยากนะคะ นี่คือคนดูแลวงอีกท่านหนึ่งค่ะ
จริง
ก็คือพ่อประดิษฐ์แม่นบ่พี่
แม่นครับ
ค่ะ มื้อนี้แต่ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ
ครับพี่หลาครับผม
ที่ให้สัมภาษณ์นะคะ คือดาราผู้หนึ่งแล้วก็พ่อผู้หนึ่งเป็นครูผู้หนึ่งค่ะ
พ่อจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนนะครับไม่ค่อยเปิดเผยตัวเอง
แม่นค่ะ ได้ยินได้เสียงเหงาเงาอยู่หน้าเวทีเหรอพี่น้อง
<laughs> ไปใส่นี่ พ่อจะบอกว่าผมคือผู้นั้นผู้นี้ตอนนักเลยนะจริงว่าพ่ออยู่คือผู้นั้นผู้นี้ก็คืออยู่กับเด็กอยู่กับทุกคนไปเป็นปกติเป็นพ่อลูกตามธรรมดา ขนาดเจ้าภาพมาถามหาพ่อยังเซ้ยอยู่ว่าพ่อจะถามหาโฆษกครั้งเสียบ่บอกเจ้าภาพเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิเห็นพ่อเฮ็ดงานคักหลายเพิ่นสิว่าพ่อใหญ่นี่บ่เป็นหัวหน้าวงครับแม้แต่
ก็เพราะว่าพ่อเฮ็ดงานดี พ่อปลุกลูกๆทุกคนพ่อบ่ได้ว่าโอ้กูมาพูดพูดพูดแล้วก็เสร็จ
แม่น
ไม่ใช่หน้าที่แต่พ่อก็ทำเพราะพ่อฮักวง พ่อฮักหน้าที่
แม่นไม่อยากให้งานมันพลาดนะครับอยากให้มันผิดพลาดแต่ขนาดแฮกตาร์แต่สมัยย้อนเสียงอีสานเขามาหลังเวทียังคิดว่าพ่อเป็นหัวหน้าเนาะจนเท่านี้มันก็หัวก็หัวมาอยู่ปฐมเนี่ยว่าพ่อบ่ได้เป็นหัวหน้าแต่แฮกตาร์แท้ยังว่าพอดีเป็นหัวหน้า
น่ะ
<laughs> มายามใดมันก็ญาติพ่อ
เพราะว่า พ่อก็คือพ่อไงกับฮักไงนี่แหละการทำงานที่รักวงด้วยรักงาน
เป็นคือดูแลแทนพ่อดาบสอดูแลแทนหัวหน้าหน่อยย่ามเพิ่นพักย่ามเพิ่นอยู่อีกมุมหนึ่งของเวทีเพราะเวทีมันกว้างก็เฮ็ดซอยกันเฮ็ดงานซอยกันนะครับ
แม่น ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับ
<laughs> ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับพ่อดิษฐ์คนเดียวหัก
แมนค่ะ คนที่พี่น้องอย่างหูจักว่าเออพ่อใหญ่นี่เป็นไผคือนั่นเสียงพอดิษนั่นเองผ่านไปแล้วหวังว่าพี่น้องคงเสียการติดตามตอบรับ เป็นอย่างดีนะคะ
ฝากติดตามนะครับพี่น้องฝากติดตามช่องมารักมารุนในรายการ
ค่ะ ส่อล่อค่ะพี่น้อง รายการส่อล่อช่อง YouTube มารักมารุจ้า
แน่แล้วก็ยังจะมีลงเพจของน้องแต้วที่เซตขึ้นใหม่จังไดก็ฝาก
แมนค่ะที่เสียดขึ้นใหม่
น้องแต้วสุจิตราชาแนลด้วยนะครับ
ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย